บางตะบูนวิทยานำพาสุข ความดีปลุกพลังใจให้เกิดผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลพร้อมพรั่งยั่งยืนงาน สวัสดีครับ กับผมนายภูดิตฤทธิ์จารุกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบางตะบูนวิทยา ขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ในโอกาสในการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบางตะบูนวิทยานั้นมีการดำเนินการในส่วนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำสู่ปลายน้ำ ภายใต้สโลแกน เพิ่มพูนบางตะบูนวิทยาทุกก้าวสู่ความยั่งยืน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนเล็กในป่าใหญ่ บางตะบูนวิทยา จากฝักโกงกางปักเป็นกล้า แตกรากยั้งลงป่าเลนดิน แม้พายุพัดโหมกระหน่ำ แมกไม้พันป่าค้ำจุนเจ้ากล้าเอย
ณ ใต้สะพานปากอ่าวบางตะบูนที่น้ำท่วม
เออ เจ้าไวไว ฉันเป็นปลาตีนนะ ไม่ใช่ปลาบู่
อุ๊ย พี่ปาตีน ก็ไวไวฝันว่าอยากจะเป็นแบบเอื้อยบ้างไง ตอนจบได้มีชีวิตสุขสบายกับเขาบ้าง
เอาน่า วันหนึ่งฟ้ามีตา เป็นคนดีย่อมได้ดี
จ้า วันนี้หนูไปก่อนนะ ครูกับผอ.เขานัดมาเยี่ยมบ้านหนูวันนี้
จริงเหรอ ในที่แคบ ๆ อับ ๆ แบบนี้ เขาจะมาจริง ๆ เหรอ
มาสิจ๊ะ เมื่อวานไปบ้านเพื่อนเพื่อนมา แล้วเขาบอกว่าจะเยี่ยมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า เขาจะให้ทุนหนูด้วย
ไวไว อยู่มั้ยจ๊ะ
นั่นไงคุณครูมาแล้ว ไปก่อนนะจ๊ะพี่ปาตีน
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาจริง ๆ สมชื่อ เพิ่มพูนบางตะบูนวิทยา
โรงเรียนบางตะบูนวิทยายินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนบางตะบูนวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หกสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน อัตราส่วนการดูแลนักเรียน หนึ่งต่อสี่ บริหารงานโดย นายภูดิศ ฤทธิ์จารุกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบางตะบูนวิทยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบางตะบูนวิทยามุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เน้นทักษะการทำงาน สนับสนุนด้าน ไอ ซี ที ส่งเสริมคุณธรรม และเป็นผู้นำด้านป่าชายเลน ปรัชญาของโรงเรียน กีฬาเรียน เพียรหมั่น มั่นวิชาจรรยาดีมีประสบการณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นผู้นำด้านการอนุรักษ์ป่าชายเลน ภูมิใจเสนอ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนบางตะบูนวิทยา ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ มีการส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยการวิเคราะห์สภาพปัญหา ศักยภาพของสถานศึกษา บริบทสังคมและชุมชน ผนวกกับการร่วมมือของบุคลากร ทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน นักเรียนและสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะป่าชายเลนและภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนดำเนินงานและขับเคลื่อนโดยการใช้ตะบูนโมเดล T Teamwork คือการทำงานเป็นทีม มีการช่วยเหลือกันและมีคำสั่งในการปฏิบัติหน้าที่ชัดเจน เช่น คำสั่งแต่งตั้งครูดูแลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คำสั่งประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คำสั่งครูที่ปรึกษา คำสั่งสภานักเรียน และคำสั่งครูเวรประจำวัน A Analysis หมายถึงการวิเคราะห์ มีการประชุมผู้บริหารครูและนักเรียน วิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน B Balance ความสมดุล คือการสอนให้นักเรียนมีทักษะชีวิตโดยการอยู่ร่วมกันระหว่างโรงเรียนและสิ่งแวดล้อม ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิตชุมชน O Organic หมายถึงธรรมชาติ มีการใช้ธรรมชาติแก้ไขธรรมชาติ และสอนทักษะอาชีพนักเรียน O Organization หมายถึงการจัดการองค์กร คือการใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน N Network คือการสร้างเครือข่าย ได้แก่หน่วยงานภายนอก ชุมชน และผู้ปกครอง โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบและสะดวกในการใช้งาน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ติดตามดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการเยี่ยมบ้านและประชุมผู้ปกครอง โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนและครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ที่สามารถกรอกข้อมูลและสรุปผลได้อย่างชัดเจน เช่น บ้านที่อยู่อาศัยเป็นบ้านของตนเอง ห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่อครอบครัวอยู่ในระดับปานกลางไม่เพียงพอในบางครั้ง สามสิบสาม คน คิดเป็น ห้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองนักเรียน เช่น แบบประเมิน เอส ดี คิว อี คิว การสังเกตและการสอบถาม แบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มปกติ สี่สิบสี่ คน กลุ่มเสี่ยง แปด คน และกลุ่มมีปัญหา หก คน นักเรียนทั้ง สาม กลุ่มจะได้รับการพัฒนาและส่งเสริมอย่างถูกต้องและเหมาะสม ตามความถนัดและสนใจ เช่น การเป็นแกนนำเยาวชน งานไม้ งานภูมิปัญญาท้องถิ่น กีฬา ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ การป้องกันและการแก้ปัญหา มีการติดตามนักเรียนที่มีปัญหาด้านเวลาเรียนโดยครูที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา มีการจัดชั่วโมง พี แอล ซี และการประชุม พี แอล ซี เพื่อพูดคุยถึงปัญหาของนักเรียนและหาทางแก้ไขร่วมกัน เช่น การจัดทำแผนเผชิญเหตุและฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ การแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย รวมถึงการแก้ปัญหาห้องน้ำที่มีน้ำทะเลท่วมถึง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านความปลอดภัย คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center การส่งต่อ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการส่งต่อภายใน ได้แก่ครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับชั้น หัวหน้ากิจการนักเรียน เช่น การปรับพฤติกรรมนักเรียน ได้แก่กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น การส่งต่อภายนอก เช่น การนำนักเรียนไปรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีการสร้างเสริมกำลังใจให้แก่นักเรียนอีกด้วย ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ยกตัวอย่างเช่น โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน โดยสถานีตำรวจภูธรบางตะบูน การอบรมแผนเผชิญเหตุโรงเรียนปลอดภัย ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า โดยกฟเจ็ด ตำรวจตระเวนชายแดนค่ายศรียานนท์ เครือข่ายชมรม ทู บี Number One อำเภอบ้านแหลม โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โครงการเสาธง ห้า นาที โดยผู้นำชุมชนและผู้นำท้องถิ่น เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางตะบูน ดูแลเรื่องสุขภาพและการรักษาพยาบาล เครือข่ายเทศบาลตำบลบางตะบูน ที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมและผู้นำชุมชนในการร่วมกันแก้ปัญหานักเรียน เครือข่ายส่งเสริมอาชีพกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ร่วมมือจัดการเรียนการสอนหลักสูตรการสอนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ เครือข่ายส่งเสริมบริบทของโรงเรียน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประเด็นที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและการประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมครูผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้าร่วมอบรมและพัฒนา มีการประชุมแลกเปลี่ยนนำเสนอและพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอยู่เสมอ มีการนิเทศติดตามผลการเรียนศูนย์รมส มีการนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณะครูและนักเรียน ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการสำรวจรายจ่ายของครอบครัวนักเรียนพบว่าเพียงพอ สิบเก้า คน ไม่พอบางครั้ง สามสิบสาม คน และขัดสน หก คน ซึ่งโรงเรียนได้นำมาพิจารณาในการมอบทุนการศึกษา และทุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน ได้รับทุนการศึกษาและเสื้อกีฬาจากบริษัทสยามสมายในโครงการโรงเรียนปลอดภัย รับมอบของขวัญวันเด็ก ขนม พัดลมติดตั้งบริเวณโรงอาหารและทุนการศึกษา จากบริษัทสอนรงค์ก่อสร้างและขนส่งจำกัด ได้รับสนับสนุนเก้าอี้ โพเดียม ทุนการศึกษาและบริการตัดแว่นฟรีจากสโมสรไลออนเพชรบุรี ขอรับสนับสนุนห้องน้ำนักเรียน ถุงยังชีพ อาหารกลางวัน กระเป๋านักเรียน จากพลเรือนทหารเรือและปตท.สผ.จากการสำรวจด้านที่อยู่อาศัยของนักเรียนพบว่า ดี ยี่สิบหก คน พอใช้ สามสิบ คน และควรปรับปรุง สอง คน นำไปสู่ไทม์ไลน์การช่วยเหลือนักเรียนที่มีที่อยู่อาศัยบริเวณใต้สะพาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการและครูที่ปรึกษาลงเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่านักเรียนมีที่อยู่บริเวณใต้สะพาน ได้รายงานเขตพื้นที่ มีการมอบทุนการศึกษาและให้ครูที่ปรึกษาดูแลอย่างใกล้ชิด วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สโมสรไลออนจัดกิจกรรมที่โรงเรียน มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน สัมภาษณ์นักเรียนและลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่ประสบปัญหา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่สพม.เพชรบุรี ตรวจเยี่ยมครอบครัวนักเรียนทั้งสองคน มีการมอบของใช้ที่จำเป็น และหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป วันที่ สาม กุมภาพันธ์ กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ มอบห้องน้ำ เลี้ยงอาหารกลางวัน และมอบถุงยังชีพให้แก่นักเรียนและคนในชุมชน วันที่ สิบ พฤษภาคม นายอำเภอบ้านแหลม ปลัด ผู้ใหญ่บ้าน และคณะ เข้าเยี่ยมบ้านนักเรียนครั้งที่หนึ่ง มีการประสานวัดปากอ่าวเพื่อหาพื้นที่ปลูกบ้านและหาหน่วยงานช่วยเหลือ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ผู้อำนวยการเขตสพมเพชรบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียน มีการมอบของใช้ที่จำเป็นให้กำลังใจ และดูแลติดตามอย่างใกล้ชิด วันที่ สิบหก พฤษภาคม นายอำเภอบ้านแหลมและคณะลงพื้นที่ครั้งที่สอง มีการมอบถุงยังชีพโดยสภากาชาดไทย ประสานสถานีตำรวจให้ย้ายไปอยู่แฟลตเป็นการชั่วคราว วันที่ สิบแปด พฤษภาคม นักข่าวจากสำนักพิมพ์เพชรภูมิเข้าทำข่าว และสำรวจที่อยู่ใหม่
สวัสดีครับ ผมสรัญเกตทองครับนายอำเภอบ้านแหลมนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของที่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบ้านแหลมและจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็จังหวัดข้างเคียง และก็รวมไปถึงข่าวจากต่างประเทศนะครับ ที่ ทางวัดนิวเพชรภูมินะครับ ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการขอรับบริจาค นะครับ ให้กับน้องดลฤดีสมบูรณ์ศรีนะครับ อายุ สิบห้า ปีนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบางตะบูนวิทยาที่อาศัยอยู่ใต้สะพาน นะครับ บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลบางตะบูน นะครับ ตามที่วัดนิวเพชรภูมิได้เอาไป สื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาบริจาค ตอนนี้มียอดเงินที่เข้ามาบริจาคจำนวนเงิน เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับ ทั้งผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่อยู่ในเพชรบุรี แล้วก็จังหวัดข้างเคียง แล้วก็ต่างประเทศที่เมตตาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเป็นทุนในการศึกษาให้กับน้องรวมไปถึงที่อยู่อาศัย ตอนนี้เงินเพียงพอแล้วครับ ก็ขออนุญาตงดบริจาค นะครับ ทาง
นอกจากนักเรียนจะได้รับเงินบริจาคเพื่อเป็นทุนการศึกษา นักเรียนยังได้รับการบริจาคบ้านน็อกดาวน์และได้ออกรายการปัญญาปันสุขทางช่อง เวิร์คพอยท์ อีกด้วย ความสำเร็จของสถานศึกษาในด้านอื่นๆ รางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค หลักสูตรบูรณาการผูกรักมัดย้อม หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลโอเบกอวอร์ดครั้งที่สิบ สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลโอท็อปจูเนียร์ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชมเชย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสบทระดับสามดาว นักเรียนผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายระดับประเทศ การประกวดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ รู้คิดรู้เท่าทันยาเสพติด นักเรียนผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้ายระดับประเทศ การประกวดคลิป ติ๊กต็อก หัวข้อเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันประติมากรรมชั้น ม หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol เป็นตัวแทนจังหวัดเพชรบุรีแข่งขันระดับภาคกลาง นักเรียนได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ขั้นที่ สาม ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุข รุ่นติดตามความเพียร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการกองทุนฟื้นฟูศูนย์อนุรักษ์และศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน นักเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมลำดับที่หนึ่ง ผลงานส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ยลของดีวิถีชุมชน นักเรียนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นตัวแทนจังหวัดเพชรบุรีเข้าสู่การแข่งขันระดับภูมิภาค โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ว่า เพิ่มพูนบางตะบูนวิทยา ทุกก้าวสู่ความยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
ความดีคือพื้นที่นี้ดีจัง